สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมาทำน้ำหมักสมุนไพรนะคะ ไล่แมลงนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ ตะไคร้นะคะ ซอยอย่างนี้แล้วนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ตะไคร้หอมก็ ถ้าใครมีตะไคร้หอมก็เอาตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้บ้านก็ได้นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็พริกป่นนะคะ 3 ขีดค่ะ คุณผู้ชม จะมีคุณสมบัติเผ็ดร้อนนะคะ ช่วยขับไล่แมลงนะคะ คุณผู้ชม ก็น้ำส้มสายชูนะคะ 1 ขวดเล็กค่ะ เหล้าขาวนะคะ 40 ดีกรีนะคะ 1 ขวดค่ะ ก็นี่ค่ะ ยาฉุนค่ะ 1 ห่อนะคะ ก็จะช่วยขับไล่แมลงเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม ก็ข่านะคะ ข่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่วีก็จะนำตะไคร้นะคะ เอามาปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ คุณผู้ชม จะปั่นหรือตำก็ได้นะคะ คุณผู้ชม แต่แม่วีจะปั่นเอานะคะ จากนั้นเราก็นำข่านะคะ มาปั่นอีกนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลย เมื่อเราปั่นตะไคร้ข่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถังเลยค่ะ เพื่อจะนำไปหมักนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตะไคร้ครึ่งกิโลนะคะ ข่าครึ่งกิโลค่ะ พริกผงนะคะ พริกป่นนะคะ 3 ขีดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ยาฉุนนะคะ 1 ห่อค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ 1 ขวดเล็กนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเหล้าขาวนะคะ40 ดีกรีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนผสมกันเลยนะคะ เราจะหมักไว้ 15 ถึง 1 เดือนนะคะคุณผู้ชม ถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ ถ้าจะนำมาใช้เราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชม ช่วยขับไล่แมลงได้นะคะ น้ำหมักสมุนไพรค่ะ อัตราการใช้ก็ 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะคุณผู้ชม เราจะใช้ฉีดพ่นแต่ตอนเย็นนะคะ เพราะจะมีฤทธิ์ให้แมลงแสบร้อนนะคะ แมลงก็จะหนีแล้วก็จะตายได้นะคะคุณผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรไล่แมลงนะคะ น้ำยาสมุนไพรนะคะ น้ำหมักสมุนไพรนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ